สวัสดีครับ ผมก้องเกริกฤทธิ์ ทวีกาญจน์ครับ เล่นตำแหน่งปีกซ้ายสโมสรสิงห์ท่าเรือครับ ค่าตัวในเกม 8.5 ล้านบาทครับ
สวัสดีครับ ผมยอดรัก นาเมืองรักษ์ครับ ตำแหน่งแบ็กซ้ายครับสโมสรสิงห์ท่าเรือ FC ครับ ค่าตัวอยู่ที่ 5.7 ล้านบาทครับ
มันก็เป็นความคิดแรกๆหลังจากเล่นบอลแล้วแต่ก็อนาคตก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นหรือเปล่า เพราะว่า ส่วนตัวผมก็ มันคงไม่ใช่ทางของผมมั้งครับ <laughs> แต่ก็ยังไม่แน่เหมือนกัน ก็อาจจะลองดูก็ได้ครับ
อันนี้มันก็แล้วแต่ อนาคตในช่วงบั้นปลายชีวิตนะครับว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนของฟุตบอล อาจจะไม่เล่นฟุตบอล หรืออาจจะไปทำอาชีพที่บ้านก็ได้
เอาผมก็คือคงจะเป็นบอลรุกแล้วก็บอลเล่นกับพื้นเท้าต่อเท้าครับก็เน้นพวกเบสิกทักษะ ในการเล่นนะครับ ก็ คงจะเป็นเหมือนพวก บาร์เซโลนามั้งครับ ก็ประมาณนั้น
เอาเป็นเน้นผลการแข่งขันมากกว่าครับ เพราะว่าบอลทุกวันนี้ ผลการแข่งขันออกมาดีอาชีพโค้ชอยู่ได้นานครับ
ผมชอบ 4-3-3 เพราะว่า เหมือนมัน กองกลางก็เยอะในเวลารับแล้วก็เวลารุกก็มัน มีกองหน้าคอยช่วยกันเยอะครับ
4-2-3-1 ครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆ 4-5-1 ครับเพราะว่ารับตรงกลางแน่น แล้วก็เวลาโต้กลับก็ขึ้นไป 5 คน 6 คนครับ
ผมก็เคยผ่านโค้ชมาหลายคนนะแต่ที่ผมชอบคือโค้ชเฮงครับโค้ชเฮงเขา มีแผนการซ้อมแล้วก็ เหมือนเขาผ่านอะไรมาเยอะ แล้วก็เขาแบบความคิดเขาเวลาเขาสอนเขา มันมีรูปแบบใหม่ๆมาให้เราศึกษาครับ ผมว่าเขานี่แหละเป็นคนที่เก่งที่สุดสำหรับผม ผมว่าเป๊ปนะ เป๊ปเพราะตอนผมเคยดูคลิปตอนที่เขาสอนเขาจริงจังมากแล้วก็ แบบรายละเอียดเขา จุดเล็กๆน้อยๆเขาไม่มองข้ามครับ
โค้ชต่างประเทศน่าจะเป็น ให้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับ เพราะว่าได้อ่านหนังสือชีวประวัติเขามาก็ มีวิธีการทำทีมดีเหมือนกันครับ แนวคิดแต่ละอย่างเน้น เป็นมืออาชีพดีครับ โค้ชไทยน่าจะเป็นให้โค้ชทูครับคองพลดาวเรืองตั้งแต่สมัยบอลนักเรียนนะครับ
ผมเลือกธีรศิลป์แดงดาครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็เราก็น่าจะรู้ฝีมือเขาอยู่แล้ว ก็ สามารถพลิกเกมได้ตลอดเวลาแล้วก็ สร้างสรรค์กับเกมรุกได้ดีครับ
เลือกดาแกนบอคโควิดครับ เพราะว่าปีแล้วก็ร่วมทีมกับเขา ทุ่มเทเพื่อทีมดีครับ เพราะว่าพลิกแพลงสถานการณ์ได้หมดเหมือนกันครับ
สำหรับรายการยอดโค้ชข้างสนาม จะเป็นรายการที่นำตัวแทนนักเตะของทั้ง 20 สโมสร มาดวลกันความสามารถในความเป็นโค้ชว่าทีมไหนจะเจ๋งที่สุดในไทยพรีเมียร์ลีก โดยใช้เกมไทยลีกเมเนเจอร์ 2014 ในการแข่งขัน สำหรับระบบการแข่งขันยอดโค้ชข้างสนาม จะใช้ระบบน็อกเอาท์แพ้ตกรอบ เพื่อหาคนที่เก่งที่สุดเพียงคนเดียวที่ไม่เคยแพ้ใครในรายการนี้ โดยรายการยอดโค้ชข้างสนาม มีการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 5 แมตช์ โดยทีมที่ผ่านเข้ารอบได้แก่ คู่หูจากสโมสรชลบุรี FC BEC เทโรศาสนะ SCG เมืองทองยูไนเต็ด บางกอกกล๊าส FC และบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยการแข่งขันนัดที่ 6 จะเป็นการพบกันระหว่างสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดกับสิงห์ท่าเรือ โดยในเทปที่ 12 จะเป็นการจัดตัวของสโมสรสิงห์ท่าเรือ นำโดยเกริกฤทธิ์ ทวีกาญจน์และยอดรัก นาเมืองรักษ์ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เชิญท่านผู้ชมพบกับยอดโค้ชข้างสนามเทปที่ 12 ได้เลยครับ
ประตูใครดีอะเดี๋ยวดิดูทีมที่ชนะก่อนดิ บุรีรัมย์ไม่โดนยิงแน่
มีล้ำ
บุรีรัมย์ไม่โดนยิงแน่นะ
เฮ้ยมีล้ำ
ไม่โดน
ไม่โดนหรอกในบ้านเนี่ย
ไหนอะบุรีรัมย์อยู่ไหนวะ
เอออะไร
มาแล้ว
ดูทีมก่อน
เทโลไว้
เออดูยอมมาสะยอมสะ
กองหลังอะ อีบามาสะเอ้ย แต่แบ็กซ้ายนี่กูต้องให้นี่เลยนะ
เกลือทวัน
ยอดรัก
ไอ้ยะ ไม่เอาไปหรอกเดี๋ยวพี่ไอ้ยะไม่ต้องเอาทีมตัวเองไปหรอก
เซนเซอร์หน่อยเซนเซอร์ ไหนวะเทโลไม่เห็นมาเลย
มันช้า
นี่ไง นี่ใช่ปะ
เออ
บามาสะ7.6 ล้าน
เออพอ
เฮ้ย
เลื่อนดิ
ไม่มาตรงไหนก็ได้นี่
เออตรงไหนก็ได้วางไว้ สุพรรณโอสถชลบุรีจะอะไร
ชลบุรี
อามี่เอาใครอ่ะ คุชิดะคุชิดะ
เอาต่างชาติก่อน
ต่างชาติก่อน
คุชิดะ
ฝั่งซ้ายไม่ต้องเลือกเลยนะเราสองคนเลย
กุชิดา9 ล้าน
หรือตั้งแต่10เราต่างชาติแพงๆก่อนแล้วคนไทยเราก็ไปซื้อถูก หรือเดี๋ยวมันก็ตรงไหนก็ได้ เน็ตมันช้า
กองหน้า
เมืองทองเลือกไม่ได้ใช่ไหม
เมืองทองเลื่อน ไก่ มึงคิดบ้างดิ กูไม่รู้อ่ะ ชนะแน่ๆเชียงรายในบ้านชนะแน่ๆเรดูอัสซัมเซา
ชนะแล้ว เออหรือก็ซับซ้อนอะยิงแน่อะ
เออ ยิงอยู่แล้ว
ยิงแน่แต่รู้ชนะหรือเปล่า
เชียงราย ไหนอะ อัสซัมเซานี่อันเนี้ย
ข้างล่าง เออ มันช้า
ต่างชาติ3 คนแล้วนะ
เหลือได้คนหนึ่งเหรอ
คนหนึ่ง โอเค
หนึ่งของใครวะ ไม่รวมเอเชียไหมเหรอ
ไม่ก็4 คนเลยไง สุพรรณวะล่ะ
วันเจออะไรอ๋อ โอสถชนะปะ ชนะอยู่แล้วแหละ
ชนะอยู่แล้ว ชนะอยู่แล้ว
เอาไปสุพรรณ
เออ บ้านใคร
บ้านสุพรรณ
ไม่เอาใคร
ไปดูก่อน
ตั้งเหลือ62แล้วนะ
เมืองทองซื้อไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วน้องเลยเอานี่ ลินเดมันวะล่ะ
ไม่เอาบอสโควิดด้วย
บาโควิดมันหายเจ็บยัง
มันมีรายชื่อ
มันจะได้เล่นหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวเออมันเล่นไม่ได้นี่วะ
เกี่ยว มีลำปะล่ะ มีลำ
เออวีรัมย์หน้าเป้าเลยอะ
มีลำ มีลำมีลำนะ
มึงไม่เอาไม่ได้อยู่แล้วอะเอาวีรัมย์มาด้วยอะ
อ่ะครบแล้วต่างชาติ
เออ
ทีนี้ เซนเตอร์ เซนเตอร์ใครวะ
เหลือแต่คนไทยละ นี่มันยืนคู่ใคร
เยี่ยวสารนะ
เออ เอาปทุมมาล่ะวีรัมย์เสียประตูแน่นอน
ปทุมปทุม นี่จะไม่คิดเลือกทีมตัวเองกันเลย
ไม่เลือก
เลือกหน่อยดิมั่นใจหน่อยดิ
ลีซังโฮ ไม่ได้ละ
หกนะ เอาปะล่ะหรือใจบี
เฮ้ยบีดิ
ดีกว่านะ แต่จริงๆมันต้องยืนคู่ไอ้นี่ใช่ไหม เราเอ็กก่อนได้ป่าวะ เดี๋ยวหาไปขวามาใส่มันเกะกะตาตรงเนี้ย
อะไรสมจริงอ่ะ
เออไม่สมจริง แบ็กซ้ายอ่ะ ยอดรักดีกว่าเดี๋ยวดูยอดรักก่อน
เอ้ย ดูพลังอ่ะ
เออดูพลังก่อน ถูกอ่ะของถูกดิใช้ไปดิ เผื่อที่ยิงประมาณนู้นอ่ะ
ตังค์เหลือ47เองอ่ะ
เหลือตั้ง4ตัว สิงห์ท่าเรือ นี่ไงยอดรัก35 แต้มเลยนะยอดรักอ่ะ
เอาไปดิ
เอาเลยนะ
เออ เมื่อสุรินทร์-1อ๋อโดนแบนใช่ปะ ใช่ปะ
อ๋อโดนยิงด้วยนี่หว่ามึงจะโดนยิงไหมแบบเนี้ยไม่โดนไปเออ
ไม่โดนแล้ว
อ่ะ
เห็นแล้วโดนยิงอะ-1
ดู
-2
ดู เดี๋ยวกูใส่กูไปเลยแล้วกัน
ไหนแบ็คซ้ายอ่ะ
นี่นี่
เออใส่เลย
เออ
เรียนดูนี่ไม่ได้นะเรียนดู
ไม่ได้ตัวเราเต็มแล้ว
โดนเจ็บไปเลย
แต่ตัวเราก่อยว่ะ
สองแต้ม
โหกูโดนใบเหลืองกูโดน
ต้องเป็นเหลือง -2
เยอะ เนี่ยมันจะไปตรงไหนวะ ไปตรงนี้เว้ย
ไว้ข้างบนไงเลื่อนได้ปะ เออนะ
มันตามตำแหน่งของมันอยู่แล้วเหลือแบ็คขวา
นี่ไงเห็นไปขวา สุรี
สุรีได้เล่นหรือเปล่าช่วงนี้ไม่ได้เล่นเลย ไอ้ปิง
อะไรวะ
โอสถไอ้เอาการ์ดไง
อ๋อเออ
รอการ์ด หรือจะเอาเทโรดิ
ไม่รู้ใครอ่ะ
บัวชน
ชวนใคร
เทโรนี่ไง
ไอ้น้ำต้นอ่ะ
ไอ้ต้นน่ะ เออ
เอาไป
เทโรดีกว่า
รู้ภาษีดีอ่ะ บุรีรัมย์ภาษีดีนะไม่เสียประตูนะ
มึงจะประทุมปะล่ะ
เหงาอ่ะ
มันลงไปให้อยู่แล้วล่ะ
มันตำแหน่งมันกดไปมันก็ลงไปเลย
ดูบดิน โอเคได้ครบแล้ว ไอ้ยอดรักนี่ไม่น่ามาได้นะว่า
เออว่าออกเลยทีมแพ้
มันจะยืนคู่ใคร ไม่พอว่ะเดี๋ยวดูอันอื่นก่อน
ตังอ่ะ ตังไม่พอ
อดุล กลางรับ กลางรับ
ลาดเลีย นักบอลอะไรเนี่ยเพชรอาภรณ์นี่
รัตนะเพนาพรนะ มันเจอเรานะเว้ยเหมือนหน้า มึงว่ามันจะไม่โดนยิงเหรอ ชมรีเจอใคร อามีกำลังมา
อัมมี่ อัมมี่ใครกลางรับนวัด
ชวัฒน์น้อยชื่นพันธ์
นี่รัชพล
เราจะพลนาวโนนะ
นี่
อ่ะ กำลังคึกด้วยแมตช์ที่แล้วไม่ได้เล่น ฝนตก เมสซี่เจกูเจ็บไม่พักเลยอะ
เพลงจัง
เอาแพงเอาดิ ตังค์จะหมดแล้ว ลังสรรค์ปะล่ะ
เออรังสรรค์ไปเลย ตรงกลาง
วันฟรีคิกไง
นั่นแหละ ตัดเกิดลีไป
ไม่ลงไม่ได้
พอตังเหลือ
ลงไม่ได้
ตังเหลือ4 ล้าน
ใครวะใครของหน้าเก่งๆวะ
เปลี่ยนอะไร
คนไทยอ่ะ เอกชัยปะล่ะกำลังมาตรงนี้
ยิงหรือเปิดไม่รู้อีก
มันถามมาแล้วมันเปิด
เองมีการไปม้วนเสื้อพี่อมบอกตั้งใจยิงด้วยนะ บอกตั้งใจยิงด้วยนะ นี่
ใครวะกองหน้า
เห็นมองก็ไปหาไอบีแล้วเอาไอ้บอลเข้าแล้วกัน
ใครยิงกันเยอะวะตอนนี้
คนไทยเหรอไอบีไง
ไอบีมันเจอชลบุรี มันจะได้ยิงวะล่ะ
แน่แล้ว ว่าเปลี่ยนต่างชาติ
เปลี่ยนต่างชาติออกอะ
เอาไอวีรามออกไอเวลคัมเอาเวลคัมหน้าเป้าหน้าเป้า
เดี๋ยวค่ำเลย
เฮโล ยิงแน่ทุกเสาร์เนี้ย
โอเคเดี๋ยวค่ำ
ที่โล4 คนอะ
เทโลเยอะ
ที่โลมันเจออะไรวะ
เทโลเจอสงขลา ขย้ำ
เอ้ยยิงอยู่แล้วแหละไม่เหลือแล้ว
ขย้ำขย้ำ
เวลคัมนี่แหละนั่นแหละ
14โอ้ยยา
เหลือ10
ก็เอาอีวานภาษาออกไหม
แล้วใครอ่ะ
หน้าต่างชาติอีกคนนึงแม่งเลย
นี่เอาเหนียวไว้ก่อนนี่
เออ
เอาเกลือลิ้นมา
มันไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันได้แต่กองกลาง ใครกับตันมึงคิดไว้ก่อน
หลังสาร
ไอ้ทูยสุพรรณนะดิ
นี่แหละไม่พรใสก็ทูอะไรยิงอ่ะ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆนะไอทูเดียว
ไม่เอาเทโลวัดด้วยไอ้เอาสุดปะ
จะนี่เกิดติดไม่มาที
พอเปล่าตังค์อ่ะ ไม่ถึง10หรอกไอ้ทัวคนไทย
ไม่แน่หรอก พี่อ้นยัง10เลย
เฮ้ย อันนี้ประมาณ8
11
เกิน <laughs>
ไม่พอ โอ้
ถ้าจะคนเพลงกับคุจิดะอีกอ่ะ
ว่าจะผลออกอาดุลลงอยู่เลย ตังค์ไม่พอ กลางรับ
เขาบอกนานแล้วเขาบอกนานแล้ว
นี่ไง
เออ
นี่ไง อะไร ให้บอลซ้อมเลิกกันไปเลย
พอเปล่า 10.5 ไม่พอเหลือ9เอง
พี่พบปะ
เอาไปทำ
กองหน้าไง
แล้วใครใส่กลางอ่ะ พบลงเปล่า
ลง ไม่มีใครเล่นหน้าแล้วเฮ้ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เหลือเท่าไหร่อ่ะเหลือ 10.9 พอ
นามันโน
เอาวันโนไป
ลืมคิดพี่พบได้ไง ตาย นูรูยัง10เลยอ่ะ มึงเท่าไหร่เนี่ย
ห้าเองของถูก
ของถูกของถูกของถูก
<laughs> ไงของถูกบ้างนี่โอ้โห
ไหนละวะนามันโน
นอข้างบนอ่ะ3อ่ะ
พอดี พอ
เหลือ50 สตางค์
กัปตัน นี่ไงทำไมเอาซิลลักกับมึงอ่ะ
เจอศรีสะเกษไม่เสียประตูแน่นอนครับ ปิดประตูแพ้
เหมือนกันเลยเนี่ย
แล้วทำไมเอาเซนเตอร์ สองคนบุรีรัมย์กับเทโล
แข็งแกร่งอ่ะเจอใครเนี่ยดูหน่อยแข็งแกร่งอ่ะ แข็งแกร่งอิวามาสะขึ้นมายิงตลอดเลยแต้มเยอะแบบนี้ธนศักดิ์เหมือนกัน สุดยอด บอกคำเดียว แล้วทำไมต้องเอาตัวเองด้วยไม่เข้าใจเนี่ย
ผมไม่เลือกครับคุณเลือกมาครับของถูกครับใช้ของถูกแล้วของถูกครับตังค์ไม่พอ
ของถูกของถูก เนี่ยเทโลแบ็คขวาแบ็คขวา
แล้วก็แบ็คขวาเทโลครับ
แบ็คขวาทำไม
เอามาเพราะว่า ไม่น่าจะเสียประตูเหมือนครับ เพราะว่าเจอวัวสงขลา
เจอ สงขลานะ
น่าชนะครับไม่เสียประตู
กัปตันแก่แล้วนะกัปตันอะทำไม
กัปตันเอา
แก่แล้ว
ฟรีคิกครับเปิดฟรีคิก แอสซิสต์แน่นอนครับ
โอเคมาแน่นะ
มาแน่ครับ
ยิงประตูมา รัฐพล
อาจจะพลเรา
ไม่ได้เล่นกำลังคึกแมตช์ที่แมตช์นี้มัน
แมตช์ที่แล้วไม่ได้เล่นนะ
ไม่ได้เล่น กำลังคึก
อากุชิดาครับ
อย่า กุยชิดาก็ ไม่แบนไม่เจ็บไม่อะไรก็ได้ลงทุกแมตช์แล้วก็ไม่เคยโดนเปลี่ยนตัวออกด้วย ก็น่าจะ ของเกมได้ดีนะเกมนี้ เผื่ออาจจะขึ้นมายิงด้วยนะ อาซัมเซา
อาซันเซาครับดาวซันโบครับในบ้านยิงแน่ครับ
เฮ้ย
ในบ้านจะชนะ ยิงแน่ครับ
Welcome welcome
เดี๋ยวเข้าหน้าเป้าครับเจอวัวชนเจอสงขลาครับยิงเหมือนกันครับปีประตูแพ้ครับทีมนี้ แล้วก็พี่ภพครับ พี่ภพ
พี่ภพแมตช์ที่แล้วแพ้มาก็แมตช์นี้ก็ต้องยิงแล้วแหละเพราะไม่มีอะไรจะเสียแล้วไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงได้มากี่ยิงได้กี่ลูกแล้ววะ
ยิงเองสองลูกมั้ง
ไม่ค่อยได้ยิงเลยก็
ต้องยิงแล้วครับแบบนี้
ต้องยิงครับแล้วก็ ทีมผมชนะอยู่แล้วแหละแมตช์นี้ ก็ไม่มีอะไรผมจัดตัวงี้ผมว่าผมชนะอยู่แล้วแหละแต่ละคนก็ สุดยอดทั้งนั้นเลยแล้ว นะ เราวิเคราะห์กันหมดแล้วเราก็น่าจะชนะเพราะ
ศึกษามาอย่างดีครับ
ก็ตังเกือบไม่พอครับก็น่าคิดดูเองกัน ก็โอเคผมมั่นใจแล้วก็ฝากเขาเตรียมตัวให้ดีแล้วกัน ผมจะเข้าไปเจอชลบุรี
ก็จบลงไปแล้วกับรายการยอดโค้ชข้างสนามเทปที่ 12 ได้บทสรุปการจัดตัวการแข่งขันนัดที่ 6 ระหว่างเชียงรายยูไนเต็ดที่จัดตัวโดยพิชิตพงษ์เฉยฉิวและเกียรติประวุฒิสายแววนำทัพมาโดยเลอันโดร อัสซัมเซาพบกับ สิงห์ท่าเรือที่จัดทีมโดยเกริกฤทธิ์ ทวีกาญจน์และยอดรักนาเมืองรักนำทัพมาโดยรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค บทสรุปครั้งนี้จะเป็นเช่นไรรอรุ้นกันสัปดาห์นี้ครับ
Let's go!